โอเค สวัสดีนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องความทรมานนะ <laughs> ความทรมานว่า จริงๆแล้วมันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิด กันนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เข้าใจจริง ๆ ว่าจริง ๆ แล้ว The Game มันเป็นยังไง นะครับ คือ เพาะกายมันไม่ใช่ torture show นะครับ มันไม่ใช่เกมที่แบบ ใคร ทรมานมากกว่าจะเป็นคนชนะ นะครับ คนเข้าใจผิดกันเยอะมาก นะครับ เช่นแบบเวลาแข่งไปแข่งเพาะกายเนี่ย พอ ดูประกาศรางวัลมาปุ๊บ ที่หนึ่งชนะโอเค whatever ที่หนึ่งชนะ ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าคนอื่นเนี่ย เขาก็จะแบบเริ่มคิดแล้ว ว่า เอ๊ะ แล้ว กูไปแพ้ตรงไหน กูทำมาเต็มที่แล้วนะ กูว่ากูใส่มาเต็มแล้วนะ งั้นครั้งหน้า กูต้อง diet โหดกว่านี้ กูต้อง cardio หนักกว่านี้ กูต้องทำทุกอย่างหนักกว่านี้ กูต้อง ยกให้หนักกว่านี้ ยกให้ปวดให้พังกว่านี้ ทุกคนก็จะคิดว่าแบบ กูต้องไปทำมาให้มันถึงกว่านี้ คือกูยังทรมานไม่พอ คือกูยังทรมานไม่พอที่จะได้ที่หนึ่ง อันนี้คนเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับ เข้าใจผิดกันเยอะ มากๆ ก็เลยกลับไปเลย โค้ชครับ ผมไม่เอาละ cardio ครึ่งชั่วโมง ผมจะเอา1ชั่วโมง1ชั่วโมงไม่เอา ผมจะเอา2ชั่วโมง ผมจะเอา3ชั่วโมง ผมจะเอา5ชั่วโมง ผมจะเดินแม่งทั้งวัน ผมจะ cardio แม่งจนตีนแตก diet ผมจะไม่แตะแป้งเลย ผมจะไม่มี cheat meal ผมจะกินโปรตีนวันละ400 กรัม ผมจะยก weight แต่ก่อนผมยก 20 เซต ผมต้องยก 25 เซต มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ มันมี หลาย factor กว่านี้เยอะมากๆเลยนะครับ มากๆ มากๆ ที่ มันไม่ใช่เกมของการทรมานอ่ะ มันเป็นเกมของการรู้จัก ตัวเอง นะครับ ให้เวลากับมันด้วยนะครับ เกมนี้มี duration เข้ามาเกี่ยวนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันไม่ได้โตแบบไวแบบถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอกนะครับ บางคน จะแพ้จะชนะอะไรมา พอลงกลับมาแล้วมาดูมาวิเคราะห์นะครับ ต้องหยุดเล่นเกมนี้ไปอีกนานเลยนะครับ ต้องหยุดแข่งไปอีกหลายปีเลยนะครับ กว่าจะกลับมาแข่งได้ เพราะว่า รุ่นน้ำหนักเราหรือว่า รุ่นการแข่งขันของเราที่เราเลือกอะ่ะ เรายังให้ duration ในการบ่มเพาะในการสร้างกล้ามเนื้อกับมันไม่มากพอ คุณอาจจะไม่ได้แพ้ที่คุณทรมานไม่เท่าคนอื่นก็ได้นะครับ คุณอาจจะมีมวลกล้ามเนื้อไม่พอ มี detail มีรายละเอียด ไม่พอ มีความสมส่วนไม่มากพอ ก็เป็นได้ หรือที่เจ็บกว่านั้นนะครับ คุณอาจจะมีเงินไม่พอก็ได้ ที่จะ sustain the lifestyle จะ sustain the competition advantage เท่ากับคนอื่นนะครับ เป็นไปได้ที่พูดตามตรงนะครับ คุณอาจจะมี GH ไม่พอก็ได้ คุณอาจจะมี growth hormone ไม่พอ เพราะว่าคุณมีเงินไม่พอ ก็ได้ คุณอาจจะใช้ test ไม่พอ คุณอาจจะใช้ tren ไม่พอ หรือคุณอาจจะใช้ผิดตัวก็ได้ คุณอาจจะไปใช้ตัวที่มันไม่ได้เหมาะกับคุณ เหมาะกับ DNA ของคุณ เหมาะกับ genetic ของคุณ คุณอาจจะใช้เยอะเกินไปก็ได้ ทำให้ผิวคุณไม่สวย ผิวคุณไม่เปล่งปลั่ง สิวเต็มตัวไปหมด กล้ามใหญ่แล้ว ใหญ่มากกว่าที่หนึ่งอีกนะครับ แต่ผิวไม่สวย เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ของเกมที่แบบ มันไม่ใช่เกมที่ทำมากได้มาก มันเป็นเกมที่ต้องหา ผมมองเพาะกายเป็นเกมซ่อนหาเลยนะครับ คุณหาเจอหรือเปล่า แทบไม่ได้เกี่ยวกับทำมากพอหรือเปล่าแล้วนะครับ คุณหามันเจอหรือเปล่า คุณหากุญแจแห่งชัยชนะของคุณเจอหรือเปล่า พูดเหี้ยๆเลยนะ พูดเหี้ยๆเลย บางการแข่งขันนะครับ คุณรู้จักกรรมการหรือเปล่าล่ะ บางการแข่งขันอะที่หนึ่งอะก่อนเขาลงแข่งอะเขาดูก่อนว่ากรรมการคือใคร ไม่ต้องพูดเลย เรื่องกล้ามเนื้อใครเรื่องอะไร ดูก่อน ใครเป็นคนจัด นี่คือความจริงนะครับ นี่คือความจริงของวงการเพาะกาย ไม่ได้เป็นทุกเวทีนะครับ แต่รุ่นที่คุณแข่ง งานที่คุณแข่ง มันมี factor อะไรบ้างที่ทำให้คุณชนะ time money size condition know how หรือ know who จะชนะเกมนี้นะครับ มันไม่ใช่ความทรมานนะครับ มันไม่ใช่การ diet หนักกว่าคนอื่น ตัดแป้งหนักกว่าคนอื่น ทรมานมากกว่าคนอื่น cardio มากกว่าคนอื่น ยกเยอะเซตมากกว่าคนอื่น ที่หนึ่งเขาอาจจะแบบ กิน clen แค่เม็ดเดียวก็ได้ ใช้แค่ test ก็ได้ไม่มีตัวอื่น ไม่ได้ใช้ GH ก็ได้ genetic ก็มีส่วนเยอะด้วย แต่ทำไมคุณใส่เต็มเลยอะ จัดเต็มเลยอะทรมานกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย ที่หนึ่งแม่ง cheat meal ทุกวันเลย แต่แม่งชนะ แล้วเพาะกายมันก็วัดแค่นั้นนะครับ เขาไม่มานั่งฟังเรื่องราวของคุณนะ ไม่ได้มานั่งฟังเลยว่า ใครเก่งใคร ทรมานใครจะอะไร ที่หนึ่งชนะ ก็คือชนะครับ กลับบ้านได้แล้วไม่ต้องถามอย่างอื่นเขาชนะแล้วคุณแพ้ ที่ผมมาบอกมาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะผมก็เจอมาแล้วนะครับ ผมเจอสมัยที่ ตอนนั้นแข่ง เพาะกายรุ่นครั้งแรกเลยนะครับเวที Rashford Classic ผมเคยเล่าเรื่องนี้แล้วก็ เชิญ ที่หนึ่ง ที่ผมแพ้เนี่ยนะครับมาออกรายการด้วยก็คือ Big Nine นั่นเอง นะครับ ตอนนั้นผมไปแบบ natty เลย โอ้โหผมจำได้ผมคีโต16 week อะ cardio ละ2ชั่วโมงอะ ยก weight แบบวันหนึ่งต้องมี20เซตอะ Day off 5คนอื่นเขาพักกัน2วัน ผมพักวันเดียวอะผมว่าผมทำมากคนอื่นอะผมทรมานมากกว่าคนอื่นแน่ ไอ้เหี้ยไปยืนบนเวทีผมแบบตรัสรู้เลย เกมนี้มันไม่ใช่เกมของความทรมานว่ะ มันคือการหากุญแจ ดอกนั้นให้เจอ นะครับว่า ทำอย่างไรคุณถึงจะชนะ ในรายการ ในรุ่น ในเวทีของคุณ ปัจจัยมันเยอะมาก ผมฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากไว้ให้คิด และให้กำลังใจทุกคน ไม่ได้มา ตัดขาตัดแขนทุกคนนะครับ ว่าเกมนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ไม่ใช่ ถ้าคุณอยากชนะคุณมีสิทธิ์ แต่คุณแค่ต้องรู้ ว่ามันจะชนะยังไง เวลามากพอหรือเปล่า มาถูกทางหรือเปล่าใช้ยาถูกตัวหรือเปล่า ซ้อมถูกโปรแกรมหรือเปล่า cardio ถูกรูปแบบหรือเปล่า กินโปรตีนถึงหรือเปล่า carb ถึงหรือเปล่า carb เยอะไปหรือเปล่า carb น้อยไปหรือเปล่า หรือแม้แต่ มีเงินพอหรือเปล่า นะครับ